สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปเกมอน
โปเกมอน
ว้าววันนี้อยู่กับผมครับเอ็กเกียร์ครับ
อยู่ผม GODDOG ครับผม
แน่นอนครับโอ้วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องโปเกมอนกันอีกแล้ว
ฮะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างเก่งกาจเลย
ถูกต้องครับในเรียกว่าเก่งกาจในด้านของ format ของVGC หรือว่าวิดีโอเกมนั่นเอง
ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงโปเกมอนที่ทัดเทียมกับโปเกมอน Legendary ครับ หรือทัดเทียมเทพนั่นเอง
ถูกต้องฮะในโดยต้องเกริ่นก่อนว่าในบาง format ของการแข่งขันเนี่ยเขาไม่สามารถใช้โปเกมอนในตำนานเนี่ยในการแข่งขันได้
ก็เรียกว่าไม่ให้ใช้โปเกมอน Legendary นั่นเอง
ถูกต้องครับ
ซึ่งเจ้าพวกนี้ยังมีโปเกมอนที่ทัดเทียมกับโปเกมอน Legendary
ก็คือความเก่งเนี่ยคือพองัดกับเทพได้เลยนะ
ใช่ครับผมมีชื่อเรียกกันว่า Pseudo
Pseudo
นะ
Legendary นั่นนะครับผมโดยคำว่า pseudo เนี่ยคือหมายถึงปลอม
Legendary นั่นเองนะครับ เทพปลอมเลย <laughs> นะก็จริงๆก็โอ้โหเก่งนะเดี๋ยวจะเล่าว่ามีตัวไหนบ้าง
อะไรประมาณนั้นนะ
แต่ละตัวนี้เป็นตัวคุ้นๆเคยๆกันทั้งนั้นเลย
spoil ก่อนเลยส่วนใหญ่จะเป็นธาตุมังกร
มีมังกรติดมาด้วย
ถูกต้องครับนะโปเกมอนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นธาตุมังกรเกือบทั้งหมดเลยนะใน Pseudo Legendary ที่เราจะมาพูดให้ฟังกัน
ใช่ ครับผมโดยหลักๆเจ้า Pseudo Legendary นะ
ครับ
ถ้าอยู่ในเกมเนี่ยค่า stat โดยรวมของเขานะปกติว่าถ้าเราเคยเล่นเกมเนาะ
ครับ
โปเกมอนทุกตัวก็จะมี stat นะครับแต่เจ้าพวก Pseudo Legendary เนี่ยจะมี stat รวมกันเนี่ยเกิน600แต้มขึ้นไป600หน่วยขึ้นไป
อ๋อครับผม
นะไม่ว่าจะเป็นพวก HP HP อะไรค่า MP อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
จริงๆอะ Pseudo Legendary มีมาทุกๆ generation เลย
อ๋อคือทุก gen เหมือนจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัว
ประมาณ1ตัว
ครับ
ก็งั้นมาเริ่มกันที่ gen แรกเลย
เจนแรกครับผม
ถ้านึกถึงโปเกมอนที่เป็นทัดเทียมกับ Legendary
ในเจนแรกก็ต้องไม่พ้นครับตัวนี้ขวัญใจหลายคนบางคนชอบแน่นอน
ใช่ครับโปเกมอนคู่กายวาตารุครับผมเจ้าไคริวนั่นเอง
ครับผม หรือว่าเป็นบาร์บีคอนปลอม
มาพิกอนบอกแหมมาพิกอนบอก
<laughs>
นะก็ว่าไคริวนี่มีความโดดเด่นนะในเรื่องของความเร็ว
นะ
แล้วตัวมันตัวใหญ่นะ
เป็นโปเกมอนเนี่ยเป็นในเกมเนี่ยจะมีธาตุที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่าการ์ดนิดหนึ่ง
ใช่
อย่างไคริวเนี่ยจะเป็นธาตุมังกรแล้วก็ธาตุบินรวมกัน
Flying เป็น Dragon Flying นะครับผมซึ่งโอ้ก็แบบว่าถ้าใครได้เล่น
ครับผม
gen หนึ่งเนี่ย
ครับ
จะต้องรู้ว่าจริงๆแล้วตัวนี้มี speed ที่สูงมากเลยนะ
โอ้คือเห็นมันตุ้ยหนุ่ยอย่างนั้นนี่คือมันจริงๆมันไว
อู้แต่ไวมากในการ์ตูนก็ไวบินแบบโผล่ฝ่าโผล่ฝ่าเลยนะก็
เหมือนในการ์ตูนเขาจะเป็นตัวส่งจดหมายใช่ไหม
ใช่ครับผมซึ่งในเกมเนี่ยโอ้โหจริงๆเก่งมากเลยนะแต่พอมาอยู่ในการ์ดเนี่ยฮะ
ครับ โอ้โหจริงๆ
ไม่ น้อยมากนะที่ไม่ค่อยเห็นคนใช้
มันจะมีโปเกมอน GX ที่เป็นไคริว GX ที่เอามาใช้ท่าตี
มัน
270
อันนั้นเป็นเรียกว่ามันเป็น
อยู่ใน deck มิวด้วย
ผมเรียกว่ามันเป็นลูกสมุนของเขา <laughs> ลูกสมุนของมิว
ไม่ได้เป็นตัวมันตัวหลักมันด้วยนะโอ้โห
ใช่เป็นการยืมท่าด้วยเอฟเฟกต์พิเศษของมิวทูซะมากกว่านะครับก็
ครับ
เรียกว่าจริงๆมันไม่ใช่ตัวหลักอะนะก็เลยกันว่าโอ้อยู่ในการ์ดที่เรียกว่าถ้าจะเรียกว่ากากยังได้เลย
อืมครับผม ครับผม
นะ
โอ้น่าสงสารนะจริงๆอยู่ใน format เกมนี่ก็เป็นถึงกับเป็น Pseudo Legendary
บางคนนี่ให้เทียบให้เป็นเทพเลยอะเป็น legendary เลย
โอ้โหครับ
gen ถัดมา gen ที่สองโอ้ตัวนี้เท่มาก
ครับ gen ที่สอง นะ
ใครๆก็ชอบ
ครับ
แถมในเกมเนี่ยเก่งจริงอันนี้เก่งจริงๆนะตัวที่สองคือตัวบันกีรัส
อืม โอ้โหบังกีฬาตัวนี้มีลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนกอซิลล่า
ถูกต้องถ้าเราพูดกันก็คือตัวกอซิลล่าแหละ
ตัวเขียวๆอ่ะ
นะตัวบากิรัสเนี่ยโอ้อยู่ในเกมเก่งยังไงเขามีความสามารถ Sandstorm
อ๋อ
ถ้าใครเคยแบบไม่ต้องถึงกับว่าเป็น pro player ใน
ครับ
VGC นะ
ใน VGC ครับ
แค่เคยเล่นนะจะรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ยใส่กันทุกคน
อืม
เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ย Sandstorm เนี่ยก็คือทำให้สภาวะแวดล้อมเนี่ยกลายเป็นหมอกพายุทะเลทราย
คือ buff เหมือนต่อธาตุเขาใช่ไหมเหมือนธาตุเขาเนี่ยจะเป็นต่อสู้กับธาตุมืด
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นตัวที่โจมตีกายภาพเนี่ยแรงมากๆนะ
โอ้แรงสุดๆเลยโดยเฉพาะท่า Earthquake ซึ่งเมื่อมี ability นะที่เป็น Sandstorm จะทำให้พลังโจมตีเขาเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
50% เลย
ยิ่งพอลึกลงไปใน VGC เนี่ยใน VGC เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะแบ่งย่อยไปมากกว่าการ์ดเกมเยอะเลย
ถูกต้อง
การโจมตีเนี่ยมีทั้งกายภาพทั้งเวทนะโอ้โหไม่นับการแพ้ธาตุที่มีมากกว่าการ์ดอีก
ถูกต้องครับแล้วด้วยความที่เขาเป็นมืดเนาะแล้วก็เป็นดิน
อ่ะ เป็นมืดกับต่อสู้
ถ้าเป็นต่อสู้เขาก็เลยแพ้หนักๆเลย
ไม่เป็นมืดกับดินใช่ไหมไม่ใช่ไม่มืดกับดินครับผม
เป็นแต่ดิน แล้วเขาเลยแพ้ต่อสู้หนักๆเลย
โอ้โหนะ
คูณสี่
ซึ่งในการ์ดเนี่ยการแพ้ธาตุจะมีแค่คูณ2เท่านั้นนะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ตอนนี้จัดไปถึงคูณ4กันเลยทีเดียว
ใช่แล้วมาพูดถึงในการ์ดเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งออกเป็นตัวใหม่เลย
จู่โจมครั้งเดียว
ล่าสุด จู่โจมครั้งเดียวกับบาคิลัสวีแล้วก็มีเป็นเรียกว่า
ครับ
Alternate Art นะโอ้สวยงามมาก
โอ้โหสวยงามสวยงามเป็นนอนตีพุงอยู่กินอิ่มเลย
ใช่ก็โจมตีแรงถึง240 damage เลยนะ
40 แล้วก็ทิ้งการ์ดบนกองนะเป็นเงื่อนไข
ก็เป็นตัวที่ในการ์ดก็พอจะสู้ได้อยู่เหมือนกันแต่ในเกมนี้เก่งมากๆเพราะว่าเป็นตัวที่เปิด
ใช่ครับเป็น
ability ให้กับโปเกมอนธาตุเดียวกันได้ดีมาก
ครับ ในการ์ดนี่เป็นจู่โจมครั้งเดียวสมชื่อเลยนะไม่ใช่จู่โจมเขาครั้งเดียวตายนะจู่โจมได้ครั้งเดียวเนี่ยเลยตายแล้วนะ
ครับผมถัดมาฮะ gen ที่สาม
gen ที่3
นึกถึงตัวไหนบ้าง
โอ้ gen ที่3นี่จริงๆต้องเกริ่นก่อนเลยนะว่าใน gen ที่3เนี่ยมีโปเกมอนน่าสนใจค่อนข้างหลายตัว
อ่า
แต่พอเป็น pseudo โปเกมอนเนี่ยครับผมเราจะไม่สามารถนึกถึงตัวนี้ไม่ได้เลยครับ
ตัวไหนครับ โบบันเดอร์ไหมฮะ
ครับใช่ครับโบวันเดอร์
ก็เป็นโบบันเดอร์นะมังกรที่เรียกว่าโอ้
มังกรปีกสีชาดเลยสีแดงจัดจ้านเลย
มังกรแบบ ใช่ต้องบอกว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาจะอวยๆนิดหน่อยนะใส่ร่างใส่อะไรให้เขาเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเอามาใช้เท่าไหร่
ครับ อ๋อจริงๆพอพูดถึงโบมันเดอร์เนี่ยย้อนกลับไปเจ้าบังกีฬาเมื่อกี้นิดหนึ่ง
อ่า
บังกีฬาโบมันเดอร์ทั้งคู่เนี่ยมีร่าง Mega ด้วยนะ
อ้าวใช่ผมลืมไปเลยบากิรัสก็มีร่าง
ใช่ใช่ใช่
Mega
ครับ
ซึ่งโบบันเดอร์ก็มีร่าง Mega
อืม
นะก็เลยแบบว่าพอเป็นโบบันเดอร์เนี่ยที่เป็นร่างปกติเนาะมีขา พอเป็นร่าง Mega ขาหายฮะ
เป็นเหมือนเครื่องบินเลย
เหมือนยานบินนะฮะแต่ถ้าแบบถ้าลบตาเขาออกเนี่ยผมนึกว่าเป็นพัดนะ
ใช่ครับ
เพราะมัน
เอาเป็นหัวเป็นด้ามจับใช่ไหม
คอมันยาวๆ ใช่มันคอมันยาวๆ
ครับ
ก็เจ้าโบมันเดอร์เนี่ย
โบนเดอร์ครับ
ในเกมเนี่ยเขาเก่งโดยเพราะเขามี ability intermediate ครับ
Intimidate นะ
เอา intermediate นะเพราะความสามารถก็คือเมื่อเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จะลบค่าพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนึ่งระดับ
โอ้โหหนึ่งระดับนี่คือมันเยอะหรือน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเต็มของโปเกมอนเป็นมีทั้งหมด8ระดับ
อ่ะ อ๋อโอ้โหหนึ่งระดับก็ถือว่าเยอะนะเพราะบางตัวก็ไม่ได้ตีเต็ม8ถูกไหมฮะโอ้โหแล้วโดนลดไปหนึ่งระดับนี่
ก็คือ1 ใน 8 ใช่1ใน8 ก็เยอะอยู่ ใช่ครับเกือบ 10 ถึง 20%นะครับ
โอ้ใช้ได้เลย
ก็พอเยอะอยู่นะครับแล้วพอมาอยู่ในการ์ด มีคนเล่นบ้างผมเรียกอย่างนี้ว่าเล่นบ้าง
เป็นโบมันเดอร์ V แล้วก็มี V Max ด้วย
อ่า ใช่ถามว่ากากไหมกาก
<laughs>
แต่ก็พอมีคนเล่นนะเพราะว่า
แต่ว่าไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นเขายังพอตี
เรียกว่าพอไปวัดไปวา
พอไปตีได้คือยังพื้นๆอยู่
นะ
ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่
ก็เป็นตัวตีแรงตัวหนึ่งต้องบอกว่าถ้าธาตุเขาอย่างในเกมนี่เป็นเหมือนเป็นมังกรกับ
มังกร normal
อ๋อนะฮะ
ก็เลยทำให้เขาพอมาอยู่ในการ์ดเนี่ยมันเป็น normal แล้วมัน
ใช่ใช่
ไม่ชนะธาตุไหนเลย
แล้วแถมยังแพ้ธาตุด้วย
ใช่แล้วแพ้ต่อสู้อีกต่างหาก
ครับ
นะครับก็เลยทำให้แบบว่าอยู่ในการ์ดเนี่ยดูกากๆไปหน่อยนึง
เหมือนจะแพ้สายฟ้าหรือเปล่าถ้าในการ์ดผมจำไม่ผิดมันเป็นบิน
เอาเป็นบินด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็แล้วแต่ปล่อยไปนะ
ครับ
ตัวต่อมาจริงๆ gen 3มีตัวหนึ่ง
ยังครับแต่เป็นตัวที่4แล้วเราผ่านมา3ตัวแล้ว
gen 3มัน gen 3มีตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ตัวผมชอบมากเลย
ครับ โอ้ตัวนี้ผมว่าเป็นขวัญใจใครหลายคนเลยนะ
ออก ใช่ออกมาตั้งแต่บล็อกที่1และล่าสุดก็เพิ่งออกไปเมื่อเร็วๆนี้
คู่ขวัญใจของแชมเปี้ยนไดโกะเขาเลยตัวนี้
ถูกต้องไงพูดถึงไดโกะผมขาดไม่ได้ครับเป็น
ครับ
เมทากอสนั่นเองนะโดยเจ้าเมทากอสเนี่ยโอ้โหในเกมนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่หลายคนใส่มาเหมือนกันเพราะ
เมทากอส ครับเป็นพลังจิตกับเหล็ก
ใช่
เป็นการจับคู่ธาตุที่น่าสนใจ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในเกมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีภาคใหม่ออกมาเขาก็เป็นเรียกว่า
ครับ
beta ของเกม ก็เพราะว่าเขามีร่าง Mega เหมือนกัน
โอ้โหทั้ง3ตัวพูดมานี่มี Mega หมดเลยนะยกเว้นไคริวยังไม่มี Mega ไคริว
ใช่ ได้นั่นสิ ไคริวยังไม่มีอะไรแปลกๆเลยนะแถมแบบ
น้อยใจ หรือว่าบาร์บีกอนจริงๆแล้วเป็น Mega เป็น Mega ของร่างไคริวแล้วตัวเขียวๆมีเขาซะด้วย
เอาเหรอ เอาไม่ เอา มาคล้ายๆเลยนะโดยพอเป็นเจ้าเมทากอสเนี่ยโอ้โห
คล้ายๆครับ
ตอนที่เป็น GX ก็เก่ง
ใช่ใช่ใช่
เก่งเป็นติด top อยู่
โอ้เป็น meta ในช่วงแรกๆบล็อกแรกบล็อก2เลยนะ
ใช่เพราะความสามารถของเขาเนี่ยโอ้โหกด GX ทีนี่ search อะไรก็ได้5ใบอ่ะ
แถมยังมีความสามารถที่จะติดจี้ให้กับโปเกมอนในตำแหน่งต่อสู้ได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
จี้จิตหรือจี้เหล็กนะ
คือดูดมาเลยอ่ะนะก็เรียกว่าเป็นตัวที่โกง energy ได้ตัวหนึ่ง
ใช่ครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ250นะถ้าผมจำไม่ผิดหรือเปล่า
ใช่พอขยับมาเป็น V Max ก็ไปอยู่ในท้ายของจู่โจมต่อเนื่อง
แต่เป็นธาตุเหล็กมาในของธาตุเหล็ก
ใช่ชื่อท่าถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นไดแลนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะ
ตี150ใช่ไหม
ตี100ก่อน
เอาตี101
ตี100แต่ถ้า turn ที่แล้วใช้ท่านี้ไปแล้วจะตีเพิ่มขึ้นอีก150 damage
อ๋อก็คือถ้า turn ที่แล้วตีไป101
turn นี้ตี
หลังจากนั้นต่อไปเดี๋ยวจะตีเป็น25เรื่อยๆเลยโอ้โหจนกว่าจะล้ม
ถูกต้อง ซึ่งถ้าตี2ครั้งเนี่ยรวมกันเป็น350 damage
ก็ตายทุกตัวนะ
ตายทุกตัว V Max ที่เลือด ที่ผมเห็นสูงสุดก็ 3-4 อินเทอร์เน็ตทัชอย่างเงี้ยไปเรียบร้อย
นี่นะโอ้แถมยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของการที่จะโจมตี2ทีอยู่แล้ว
ใช่ครับผมจริงๆต้อง
นะ น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจมากในสำหรับในการ์ดเกมก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ติด
ถูกต้องฮะ
meta ถึงขนาดนั้น
ต้องบอกว่าเพราะว่าด้วยธาตุเหล็กในการ์ดเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอยู่ตอนนี้มีของ
ใช่ครับผม
support เยอะ
ใช่หลายๆใบนะอย่างเมทัลโซเซอร์ตัวนี้ก็โอ้โหใช้ได้ดีมาก
ครับ ถูกต้อง ใช่ฮะแถมยังมีระฆังด้วยนะย้ายจี้ยกย้ายไปได้
มาพูดถึง มาพูดถึง ability กันดีกว่า
ability ครับ
ของเมตากอสที่อยู่ในเกมก็คือ Clear Body
โอ้โห Clear Body เป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ากล่าวว่าตัวเมตากอสเนี่ยจะไม่โดนลดค่า stat
ถูกต้อง
โอ้โหก็คืออย่าง Intimidate ของโบมันเดอร์ก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ถูกต้องก็เหมือนมันเป็นเกราะป้องกัน ยิงมาก็อ้าวไม่ทำงาน แล้วมี
คือ stat เท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะไม่มีทางโดน
Clear Body ใช่ครับผม
debuff อะไรประมาณนี้โอ้โหแข็งแกร่งครับ
ใช่ ก็สี่ตัวที่ผ่านมานี่ก็โอ้โหพอกึ่มๆแล้วนะ
โอ้โหนะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่า มีอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
เพราะว่านี่เป็นแค่ part แรกเท่านั้น
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันดูอีก
ใช่ครับ
EP หน้า ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหการ์ดทั้งหมดที่เรานึกถึงเนี่ยโอ้โหหลายๆตัวตอนนี้ยังหาซื้อสะสมได้
แน่นอนฮะเพราะว่าถ้าผมอยากซื้อสะสมอย่างถ้าเป็น4ตัวอย่าง Pseudo โปเกมอนเนี่ยผมต้องทำไงครับคุณไอเกียร์
แน่นอนครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไป
ครับ
นะครับผม แต่ถ้าใครยังอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook LYNX Trading Post ครับผม
สำหรับวันนี้ครับผม GODDOG ครับ
ผมเมเกียร์ครับผม
ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ